ดี ดี พ่อ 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 เธอดูลูกเธอ
อุ้ย หนูนั่งเลย ปิ้วเลย เออ เฮ้ย เฮ้ย ฮะ อะไรนะ ไม่ใช่เชือก อันนั้นสี อันนั้นคือสีแดง
เรียนไปก่อนไหมคะ
ใช่ปะ หนูระวัง อุ้ย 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 ไปดูปลากัน
เนี่ย พ่อ มองจะมองมา เออ จ๊ะตา ฮะ เออ ไปด้วยกัน เดี๋ยวรอไอ้ปอเซ้งเล่นสไลเดอร์เสร็จแล้วเราก็ไปเนาะ Koj saib ua nam tsheej, koj saib ua nam tag tag li os.
ไม่ได้
Ui. Ui. ดี ดี บ๊ายบาย หนูดี ปลา
ปลาใหญ่
ๆ ปลาใหญ่ๆ ใหญ่ๆ
เออ ปลาใหญ่ๆ ปลาใหญ่ๆ ปลาหาแม่ ปลา ไปดูสิ ปลา ปลาหาแม่สิ
Nws tsis kam. กลับบ้านได้ยังพี่ พี่จี พี่จี อ๋อ ยังไม่กลับบ้านใช่ไหม อยากกลับหรือยัง พี่จีอยากกลับหรือยัง
ปลาใหญ่ๆ โอ้ อยากจับปลาเหรอลูก เดี๋ยวปลากัดมือนะ
พี่จีอยากกลับหรือยังลูก
ลูกจีเอาเทให้ปลากินสิ
Nws mam mam pub, ไม่ต้องเทลูก เอาไว้มือนั่นแหละ แล้วค่อยๆ เอาให้ ปลาจะได้มากินเยอะๆ จะได้เห็นปลา อ๋อ เออ เห็น เออ ปลามากินเยอะแล้วเนี่ย เห็นไหม ปลามาแล้วนะ พี่เอาให้เลยลูก
เปรี้ยวไหม เอาสิ เอาให้ปลากิน
Di, di.
เออ นั่นน่ะ
ดีว่ะ
เออ ปลาจริงๆ
หนู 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 หนู
ปลาใหญ่ๆ
Di mas txoj has lus ua tas tas.
Lub pov lub pov xeeb ntshe has lus kees pov xeeb na. Sab khwj na toom na lub.
เดี๋ยวพ่อไปเอาไม่ได้ ดี ดี หนูดี ปลาใหญ่ๆ ปลาใหญ่ๆ
มาดูปลานี่ลูก
ป้าป้า หนูดีอยู่ตรงนั้น หนูดีไม่เห็นแล้วลูก
ลูกเจียเอาปลากินสิ
เอาอาหารให้ปลากิน ปลาหิวแล้ว
ปลาหิว ปลาจะมากินแล้ว เออ ปลาใหญ่ๆ แล้ว
ปลา โอ้ ระวังนะ หนูดีลงดีๆ นะ พ่อก็ใช้สุหอหนูชิกังลง หนูมายิ่งแข็งเหรอ โอ้ มีแต่ขี้นกอะลูก เออ ใหญ่ๆ
ไป ไม่
ไหว พ่อไปช่วยหน่อย บอกว่าไม่ไหวอะ <laughs> ไม่ไหวใช่ไหม โอ้
ปลา